สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็มีเมนูขนมไทยมาฝากกันค่ะ เนื่องจากว่าเมื่อวานนะคะ เราทำเมนูซุปแครอทแล้วก็ยังมีแครอทเหลืออยู่นิดหน่อย เราก็เลยจะนำมาทำบัวลอยแครอทกันในวันนี้ค่ะ วัตถุดิบที่เพื่อนๆจะต้องเตรียมในวันนี้นะคะ ก็จะมีแป้งข้าวเหนียว หนึ่งร้อยสี่สิบ กรัมค่ะ แครอทปอกเปลือกแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ผ่านการต้มนะคะ แปดสิบ กรัม น้ำ ห้า ช้อนโต๊ะค่ะ เกลือ หนึ่งทับสี่ ช้อนชา น้ำตาลมะพร้าว แปดสิบ กรัม แต่ว่าอันนี้เพื่อนๆสามารถปรับเพิ่มลดได้ตามความชอบความหวานของเพื่อนๆนะคะ แล้วก็กะทิ ห้าร้อย มิลลิลิตร ค่ะ วัตถุดิบทั้งหมดก็มีเพียงเท่านี้ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ เราจะเริ่มจากเตรียมแครอทนะคะ แครอทเนี่ยเราจะนำเขามาหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆเลยนะคะ เพื่อนๆจะหั่นแบบไหนก็ได้ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเอาไปต้มแล้วก็นำมาบดนะคะ ยิ่งหั่นเล็กยิ่งดีนะคะ เพราะว่าจะได้ใช้เวลาในการต้มไม่นานมากค่ะ เมื่อหั่นเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเตรียมนำเขาไปต้มกันเลยค่ะ ตั้งหม้อต้มน้ำโดยใช้ไฟปานกลางนะคะ พอน้ำเดือดดีแล้วเนี่ย เราก็ใส่แครอทของเราลงไปต้มได้เลยค่ะ ต้มไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเราจะสามารถนำแครอทเนี่ยขึ้นมาบี้ให้เป็นเนื้อเละๆได้นะคะ เมื่อเราต้มจนเขาสุกดีสามารถบี้ได้แล้วเนี่ย เราก็ปิดไฟแล้วก็นำเขาไปพักไว้ให้เขาอุ่นพอที่เราจะจับได้นะคะ เมื่อพักจนเขาอุ่นดีแล้วเนี่ย เราก็จะนำแครอทต้มของเราเนี่ยมาบดค่ะ ใครจะบดผ่านกระชอนก็ได้นะคะ หรือว่าใครจะนำมาบดด้วยมือแบบนี้ก็ได้ หรือว่าใช้ช้อนใช้ส้อมก็ได้ เอาตามที่เราสะดวกค่ะ ถ้าบดผ่านตัวกระชอนเนี่ยก็จะได้ตัวเนื้อแครอทที่ละเอียดนะคะ แต่ว่าถ้าใช้มือบดนี้ก็จะมีความมีเศษแครอทที่เราบดไม่ละเอียดดีก็จะเป็น แล้วแต่ว่าชอบแบบไหนนะคะ เมื่อบดจนแครอทละเอียดดีแล้วเนี่ย เราก็ใส่แป้งข้าวเหนียวลงไปค่ะ จากนั้นนะคะก็นวดให้ส่วนผสมของแป้งกับแครอทเนี่ยเขาเริ่มเข้ากันนะคะ นวดไปสักพักจนแป้งกับแครอทเข้ากันเนี่ย เราก็จะเติมน้ำลงไปค่ะ โดยน้ำเนี่ยอยากให้เพื่อนๆค่อยๆเติมนะคะ เพราะว่าบางทีเวลาที่เพื่อนๆลวกแครอทน่ะ น้ำที่ติดลงไปกับเนื้อแครอทก็อาจจะทำให้แป้งเปียกเกินไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ค่อยๆเติมดีกว่าค่ะ แต่ว่าถ้าหากว่าใครพลาดไปแล้วเติมลงไปทีเดียว ห้า ช้อนโต๊ะแล้วแป้งเปียกเกินไปเนี่ย ก็สามารถเติมแป้งข้าวเหนียวลงไปได้นะคะ แต่ว่าถ้าใครเติมไป ห้า ช้อนโต๊ะแล้วก็แป้งก็ยัง ปั้นได้ไม่ดีเนี่ยก็สามารถเติมน้ำได้ค่ะ นวดจนส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีนะคะ แป้งไม่มีติดตัวภาชนะแล้วเนี่ย เราก็จะนำตัวแป้งบัวลอยของเราเนี่ยแบ่งเป็นสองส่วนค่ะ ส่วนหนึ่งก็แบ่งไว้ให้เยอะหน่อยค่ะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งแบ่งออกมาประมาณนึงค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะนำเขาไปใส่สีผสมอาหาร แล้วก็เตรียมเอาไว้สำหรับทำเป็นตัวใบแครอทนะคะ ถ้าหากว่าใครจะปั้นเป็นแครอทเป็นลูกกลมๆเลย โดยที่ไม่ปั้นเป็นรูปร่างของแครอทเนี่ย ก็สามารถข้ามขั้นตอนนี้ไปได้เลยนะคะ นำแป้งที่แบ่งมาผสมกับสีผสมอาหารสีเขียว แล้วก็นวดให้ส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยเข้ากันดีนะคะ สีมีความสม่ำเสมอไม่เป็นจุดเป็นด่าง ก็ถือว่าใช้ได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มปั้นเจ้าตัวบัวลอยแครอทกันค่ะ วิธีปั้นก็ง่ายๆเลยนะคะ ให้เรานึกถึงรูปแครอทเอาไว้ค่ะ แล้วก็ทำรูปทรงของแป้งให้เหมือนตัวช่วงของตัวแครอทที่เป็นสีส้มอะนะคะ พักตัวตัวแครอทเอาไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำตรงส่วนใบกันค่ะ เอาสีเขียวมาปั้นแบบนี้นะคะ แล้วก็กดให้เขาแบนค่ะ จากนั้นเราก็จะแบ่งเขาเป็นห้าแฉกนะคะ ทำเหมือนเวลาเราปั้นดินน้ำมันรูปดาวตอนเด็กๆเลยค่ะ กดให้เขาแบนนะคะ เราก็นำเขาไปประกอบร่างได้เลยค่ะ เอาเจ้าตัวใบแครอทเนี่ยโปะลงไปบนตัวแครอทนะคะ แล้วก็ค่อยๆใช้มือเนี่ยเกลี่ยเกลี่ยลูบๆให้เขาอ่าติดกันดีนะคะ แล้วก็ ใช้มือเนี่ยจับจีบจับทรงของใบแครอทให้มันดูสมจริงนิดนึงค่ะ เมื่อเราได้รูปร่างของแครอทแล้วนะคะ เราก็จะมาทำในส่วนของหัวนิดนึงค่ะ ใส่เป็นตัวก้านแครอทนะนะคะ ก็ใช้สีเขียว เจาะรูตรงหัวแครอท แล้วก็ใช้สีเขียวที่เราปั้นเป็นก้านเนี่ยเสียบลงไปง่ายๆแค่นี้เองค่ะ สุดท้ายนะคะ ด้วยความสมจริงเนี่ยแครอทเขาก็จะมีผิวของตัว แครอทไม่เรียบเนียนนะคะ ก็ใช้ไม้จิ้มฟันเนี่ยค่อยๆกดๆขีดๆลงไปให้เหมือนๆกับแครอทค่ะ อันนี้ไม่แน่ใจดูไปดูมาก็คล้ายสตรอเบอรี่อยู่เหมือนกันนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับตัวแครอทของเราทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนแป้งหมดเลย แต่ว่าเราทำได้ประมาณ สิบเอ็ด อันแล้วเราก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างเสียเวลานะคะ <laughs> เราก็เลยนำเขาไปปั้นเป็นลูกกลมๆแบบนี้ค่ะ ปั้นแป้งเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเตรียมนำเขาไปต้มกันค่ะ ตั้งหม้อต้มน้ำนะคะ ด้วยไฟปานกลางพอน้ำเดือดแล้วเนี่ย เราก็ใส่ตัวบัวลอยของเราลงไปเลยค่ะ เมื่อแป้งบัวลอยลอยขึ้นมาเหนือผิวน้ำแบบนี้นะคะ ก็แปลว่าแป้งเขาสุกดีแล้วค่ะ ก็ปิดไฟแล้วก็นำตัวบัวลอยเนี่ยไปแช่น็อกน้ำเอาไว้นะคะ ไม่ต้องเป็นน้ำเย็นก็ได้ค่ะ เป็นน้ำอุณหภูมิห้องก็ได้ ต่อมาเราก็จะมาทำในตัวของกะทิกันค่ะ เทกะทิใส่หม้อนะคะ แล้วก็ตั้งไฟอ่อนนะคะ จากนั้นก็ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปค่ะ ถ้าหากว่าใครอยากให้ตัวน้ำกะทิเนี่ยมีสีขาวสวยแบบนี้ก็สามารถเปลี่ยนไปใช้เป็นน้ำตาลทรายแทนได้นะคะ เพราะว่าน้ำตาลมะพร้าวเนี่ยเขาจะมีความหอมกว่า แต่ว่าเวลาที่เขาละลายแล้วเนี่ยสีของกะทิก็จะเปลี่ยนไปออกเป็นสีเหลืองนวลๆหน่อยๆนะคะ ก็เอาตามที่เราชอบนะคะ ใส่น้ำตาลแล้วก็ใส่เกลือลงไปแล้วก็ตั้งไฟอ่อน ย้ำว่าต้องไฟอ่อนนะคะ ถ้าใช้ไฟแรงเนี่ยกะทิจะแตกมันเวลานำไปเทรวมกับขนมแล้วเนี่ยก็จะทำให้ไม่สวยค่ะ คนไปเรื่อยๆจนน้ำตาลแล้วก็เกลือเนี่ยละลายดีนะคะ พอเขาละลายดีแล้วกะทิเริ่มร้อนแล้วเนี่ยเราก็ปิดไฟได้เลยค่ะ นำกะทิเนี่ยไปเทราดบนบัวลอยของเราได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูบัวลอยแครอทของเราในวันนี้ทำง่ายแล้วก็อร่อยมีประโยชน์นะคะ บัวลอยเนี่ยเหมาะเป็นกิจกรรมยามว่างให้กับครอบครัวได้เลยนะคะ ช่วยกันปั้นช่วยกันคิดค้นรูปร่างต่างๆเนี่ยก็สนุกไปอีกแบบค่ะ โอเคค่ะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิปค่ะสำหรับวันนี้ทางช่องสวนครัวต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้ว พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ